ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามวิชิต DIY นะครับ วันนี้ก็มีพัดลมยี่ห้อ MITSUBICHI นะครับ รุ่น R16-GP นะครับ โอเคก่อนที่เราจะซ่อมสิ่งสำคัญก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ ผมสนใจอยู่ตรงที่กำลังวัตต์อยู่ที่ 47 วัตต์เนี่ย โอ้โห 47 วัตต์นี่ ผมเคยซ่อมพัดลมตัวหนึ่งนะฮะที่เขียนว่า 47 วัตต์นะครับก็น่าจะเป็นค่าไมโครอยู่ที่ประมาณ 1.5 ไมโครนะครับ thermofuse นะครับเป็นเหมือนไม่ใช่ thermofuse เป็นชนิดฟิวส์นะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะฟิวส์กระแส 0.5 แอมป์อยู่ใต้ฐานนี้ด้วยนะครับอยู่ใต้ฐานนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฟิวส์ด้านบนอีกนะโอ้โหฟิวส์2ชั้นเลยนะครับ มันน่าค้นหาน่าศึกษาจริงๆนะโอเคครับเสียบปลั๊กเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับตอนนี้ผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มาลองดูนะครับว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับจะมีเสียงอะไรขึ้นไหมนะหรือว่าจะเงียบไปเลยนะ ฟังเสียงนะครับ อ๋อครับ เห็นไหมเห็นไหม มีการขยับนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มันมีจังหวะหนึ่งที่มีการขยับนิดนึงนะครับ แต่ ได้ยินเสียงชุดของมอเตอร์นี้นั้นค่อยมากเลยนะครับ อาการนี้น่าจะเป็นอาการแกนฝืดนะครับอาการแกนฝืดนะครับ โอเคผมต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ทำงานต้องถอดปลั๊กนะครับผมเคย ทำงานแล้วลืมถอดปลั๊กมาทีหนึ่งนะฮะ ไปจับตรงชุด จุด capacitor นะครับ ไฟช็อตครับ <laughs> ไฟช็อตครับ โอ้ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็หลวมด้วยฮะหลวมอีกแล้ว เอาอีกแล้วเจอการนี้อีกแล้ว ไม่ฝืดนะครับ แต่เมื่อกี้ยังมีการขยับอยู่นะครับไม่ฝืดนะฮะ นะครับ ตอนแรกสงสัยว่าเป็นแกนฝืดนะครับ กดสตาร์ทพัดลมไป เหมือนมีอาการขยับนิดนึงได้ยินเสียง เครื่องร้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหูฝาดนะครับเดี๋ยวผมต้อง นะ ตรงนี้ทำไมมันฟรียังไง หมุนไม่แน่นเลยนะเห็นไหม อะไรเนี่ย หมุนไม่แน่นเลยครับตรงเนี้ยเนี่ยฟรีไปเลยที่จริงอ่ะ เนี่ยฟรีไปเลย นะครับ หมุนออกได้นะครับแต่หมุนเข้าเนี่ยไม่แน่นเลยนะ โอ้โห เกลียวรูดหมดเลยฮะสภาพเกลียวนะฮะ สภาพเกลียวภายในนะครับรูดหมดแล้วนะครับ มันมีการขยับอยู่นิดนึงนะครับมีการขยับอยู่นิดนึงนะครับในระหว่างตอนที่ผม ทดลอง speed นะฮะหรือว่าผมมโนไปเองนะฮะฟังนะฮะ เอ้า หมุนนะครับ หมุนนะครับ ตอนแรกผมสงสัยไปว่าแกนฝืดนะครับ ทีนี้แกนมันไม่ฝืดนะครับ ทีนี้ เราจะ สันนิษฐานว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมคิดว่าอาการนี้นะครับ ซีเสื่อม ซีเสื่อมแน่นอนนะครับเพราะว่า ตัวชุดใบพัดของมิตซูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะฮะและทีนี้นะครับ แรงผลักดันของ ตัวชุด capacitor เนี่ย มันไม่สามารถที่จะผลักให้ใบพัดออกไปได้นะเพราะหลังจากที่ผมถอดออกเนี่ย เกิดการหมุนเกิดขึ้นนะครับแกนไม่ฝืดนะเห็นไหมครับยังดูดีอยู่เลยนะฮะโอเคนะฮะ โอเคครับ แสดงว่ามันมีรุ่น1ไมโครและ 1.5 ด้วยนะครับผมเคยซ่อมไปเป็น16 นิ้วนะครับ เป็น16 นิ้วเหมือนกันแต่ใช้แค่1ไมโครนะครับ มิตซูไหมผมก็ซ่อมมิตซูมาในช่วงนั้น เป็น 1.5 ไมโครนะครับ นะครับผมคิดว่าค่าความต้านทานของ พัดลมมิตซูตัวนี้นะครับ น่าจะ เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจับสองมือเลย ค่าความต้านทานเหลืออยู่ที่ นะครับเอาแบบ เป๊ะๆก็ได้นะฮะแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ย 1.325 ไมโครนะครับ 1.325 ไมโครนะครับตอนนี้นะครับ นะฮะ แล้วเรามาดูค่าความต้านทานโอห์มรวมนะครับ 4กำลังวัตต์อยู่ที่47 วัตต์นะครับใช้ 1.5 ดูดิฮะ ที่ทางโรงงานเขานำมาให้นะครับ เราดูที่ว่าจะได้อยู่ประมาณกี่โอห์มนะครับ โอ้964 โอห์มนะครับ ไม่ใช่9โอห์มนะครับ K นะ K โอห์มนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวผมต้องหามุมจับให้มันดีๆหน่อยนะครับ เพื่อความรู้นะครับเพื่อความรู้ของคนที่อยากจะศึกษานะครับ มาดูกันนะครับของมิตซูนะครับรุ่น 1.5 ไมโครนะฮะ ผมต้องหามุมจิ้มที่มันแบบ นั่นหน่อยนะฮะ จะได้ค่าความต้านทานที่แม่นยำผมจะไม่ให้สัมผัสนะครับ 0.966 K โอห์มนะครับสำหรับ C 1.5 ไมโครของ พัดลมมิตซูนะครับนะฮะ 0.65 ไมโครนะถ้าผมใช้จับสองมือดูที่ว่า ค่าความต้านทานจะมีความแปรผันไปประมาณไหนนะครับ ก็ 0.963 K โอห์มนะครับ ก็ไม่ได้มีความ ค่าความต้านทานก็ไม่ได้มีความคลาดเคลื่อนอะไรไปนะครับถ้าผม จับสองมือในแนวลักษณะนี้นะครับก็ยังปกตินะครับโอเค ครับโอเคนะเราก็รู้แล้วว่า ชุดคอยไม่เสียนะครับ ตัวชุดคอยไม่เสียนะครับ capacitor เสื่อมนะครับที่เรารู้ในตอนนี้นะครับมาดูวิธีการใส่สายนะครับใส่สายอันนี้เข้าไปนะครับสำหรับคนที่ ใส่สายของพัดลมเข้าไปในแนวลักษณะนี้แล้วทีนี้หาวิธีการใส่กลับคืนไม่เป็นนะครับรูปแบบการใส่สายจะอยู่ในแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ มีชุด thermofuse นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคือ ฟิวส์นี้ยังไม่ขาดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟิวส์นำกระแสนะครับ แล้วก็จะมีฟิวส์ตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบนที่เขาเรียกว่าฟิวส์ความร้อนนะครับ thermofuse นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าฟิวส์นำกระแสนะครับ โอเคฮะ ทำไมผมต้องถอดมาถึงขนาดนี้ฮะคือ เพื่อต้องการที่จะทำความสะอาดนะครับ สีดำนี้จะเป็นเส้นไฟนะครับเส้นไฟของสายไฟเส้นนี้นะครับ ที่ต่อเข้ามากับตัวชุด ชัวชุดสาย common ทั้ง3เส้นก็คือพวกเส้น speed 1 2 3อะไรพวกนี้นะฮะสีดำนี้ ที่ต่อมาจากเส้นไฟตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ speed 1สีแดงเป็น speed 2สีน้ำเงินเป็น speed 3นะครับ สีน้ำเงินเผื่อใครแบบหลงแล้วอยากจะต่อนะอันนี้ก็จะเป็นเส้นของต้น run นะก็จะเป็นเส้นสีขาวเล็กๆในลักษณะนี้นะครับ สีออกเทาๆนี้ก็จะเป็นเส้นที่ต่อเข้ากับ สีเทาๆนี้เส้นต่อเข้ากับเส้นต้น run นะครับเส้นต้น run ที่อยู่ข้างบนนะครับ นี่ผมก็ถอดมานะครับโอ้โหดูสภาพนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบ พอมันพังแล้วมันไม่มีแรงนะไม่มีแรงนะฮะแต่ดูเหมือนแกนก็ยังไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่นะฮะแกนนะฮะยังหมุนได้อย่างนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าไม่ฝืดนะครับ มาดูแล้วผมถอดออกมาถอดชุดโครงอะไรออกมาเสร็จนะฮะโอ้โห ตอนแรกก็กะว่าจะเปิดอันนี้ออกมาก่อนแล้วค่อยอันนั้นให้ดูนะฮะพอมาเห็นอย่างนี้ดู เหมือนรอยหนูกัดเลยนะฮะหนูแทะเลยนะโอ้รอบเลยนะ มันเข้าไปได้ยังไงหนูแทะหรือว่ามันเป็นไปตามอายุไขอายุงานมันนะ ดูนะฮะโอเคครับ ก็ตรงจุดนี้มันก็จะมีกิ๊บนะครับ ก็ต้องใช้ ไขควงมันเบนในการแซะออกนะครับหามุมแซะนะครับ ตอนแซะออกก็บังๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะกระเด็นปิ้งหายไปนะครับแล้วก็วาง หาที่วางไว้ดีๆนะครับพวกแหวนพวกอะไรก็อย่าให้พลาดเก็บไว้คู่กันเผื่อหลงลืมนะครับ โอเค รุ่นนี้ผมไม่เคยซ่อมนะครับ อุ้ย มันออกยากจังนะครับ โอเคหลังจากมันต้องเอาตรงจุดนี้ออกนะครับ บอกก่อนนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับรุ่นนี้นะครับ 1.5 ผมยังไม่เคยซ่อมนะครับผมเคย ซ่อมแต่รุ่น1ไมโครนะครับ เดี๋ยวจะว่าผมเป็น ช่างชำนาญการ โอ้ เวลาถอดง่ายมากเลยนะ ถอดออกมาแล้วนะครับคือมันจะดึง ออกจากจุดนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องดึงมาจากคอนะครับ โอเคน็อตแล้วก็วางไว้ให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้นะครับ มันแค่ซีเสื่อมแล้วทำไมผมต้องมา ถอดมากมายอะไรขนาดนี้ด้วยนะครับ ทำไมต้องมาถอดมากมายเพื่อการศึกษานะครับ เราก็ ดูตรงรูปนี้ก็ได้นะครับคือที่เป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ย มันก็จะตรงกับ ตรงชุดนี้นะครับอันนี้คือ mark ที่ไม่มีวันที่จะลบเลือนได้นะครับ มันก็จะตรงจากจุดนี้นะฮะ แกนไม่ฝืดนะครับโอเคนะที่จริงผมเปลี่ยนซีให้ก็จบแล้ว จะพามาเจาะดูข้างในนะครับ มันจะมีบ่าให้เราเคาะอยู่นะเนี่ยบ่าตรงแถวนี้ก็ได้นะหรือจะใช้ อะไรแทงเข้าไปก็ได้นะเป็นสกุไลเล็กๆนะครับแทงเข้าไปนะ โอเคเห็นไหมมันจะมีบ่าให้เราเคาะอยู่นะเห็นไหม เคาะตรงจุดนี้นะครับ เราก็ค่อยๆถอดมานะครับ ถอดออกมาพร้อมกับตัวชุดโรเตอร์เลยนะครับ บังคับถอดด้วยนะครับ ผมจะได้ให้คนที่เขาไม่รู้วิธีการถอดนะจะถอดยังไงนะครับ มันเป็นเหมือนการบังคับถอดนะครับ เราก็จะดันไอ้ตัวชุดนะครับ บังคับถอดด้วยนะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นะครับก็แหย่ตรงชุดเส้นสายไฟเข้าไปหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันฝืนมันรั้งกันมากเกินไปนะครับ มันเป็นในแนวแบบเหมือนบังคับถอดนะครับ ถอดไปทีแล้วก็แหย่สายไฟเข้าไปนะฮะ โอ้โหอะไรจะเคลือบมาขนาดนั้นนะอยากให้เห็นภายในกันนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยถอดนะ เฮ้ย ดูดิ เส้นสายไฟมาดันกับโรเตอร์หมดเลยนะครับนะ ต้องใช้ความระมัดระวัง สายไฟก็ค่อยๆแหย่เข้ามาเรื่อยๆนะ ถอดไม่เป็นถอดไม่ดีนี่ ไปถูสายไฟขาดหมดเลยนะครับ โอ้แกนยังดูสวยงามอยู่เลยนะเห็นไหม เห็นไหม โอ้ว้าวครับ ว้าวครับ นะฮะ เห็นไหมชุดแกนอะไรก็ยังดูสวยงามอยู่เลยยังไม่ นะฮะยังไม่เป็นรอยเป็นอะไรนะครับ เฮ้ยอ้าวแกนเป็นรอยไม่ใช่ นะครับ ก็ แกนเป็นรอยนะครับ แกนเป็นรอยนะครับบวกกับเจลบีอันนั้นก็หมายหรือว่าตาผมฝาดหรือเปล่า นะครับแกนเป็นรอยนะครับปกติแล้วช่างเขาจะบอกว่า แกนเป็นรอยอย่างนี้เปลี่ยนเลยไม่ดีแน่นอนนะครับ แน่นอนครับมันต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันไม่ดีนะฮะอ้าวแล้วไอ้ตัวนี้มันหล่นมาจากไหนนะฮะ ไอ้ <laughs> ตัวนี้มันหล่นจากไหนเนี่ยฮะไอ้ตัวนี้ช่องว่างมันหล่นมาจากตัวนี้ฮะโอ้อาศัยเห็นพอดีนะครับ หลังจากที่ผม ได้นำแกนที่มันมีร่องรอยนะครับที่ชำรุดนะครับ ไปให้เขาได้ดูนะครับ ผมก็บอกพี่มันแกนมันลายนะต้องทำการเปลี่ยนแกนนะครับเพราะว่า อายุการใช้งานมันก็จะไม่ คงทนเพราะว่ามันจะไปขูดบูทขูดอะไรนะ เขาบอกว่าไอ้ช่างมันพอจะประหยัดได้ไหม พอจะประหยัดได้มันลายแค่นิดเดียวเองนะ มันน่าจะยังจะพอใช้ได้อยู่นะช่างพอมีวิธีการไหมนะครับ ผมก็เลยมันก็พอมีนะครับแต่ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทำในแนว <laughs> ให้แนวลักษณะนี้นะมันก็ ประหยัดแต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันก็ต้องมีผลกระทบเนี่ยไม่เป็นไรขอแค่พอได้ใช้ก็พอ ผมก็เลยจัดให้เลยฮะอันนี้จะว่าผมนะครับคือเขาขอมาอย่างนั้นผมก็เลยต้องจัดให้นะ ผมก็ใช้กระดาษทรายประมาณเบอร์ 1,000 นะครับ ถูนะ <laughs> ถูอย่างนี้นะ ถูในแนวลักษณะนี้นะฮะหรือจะถูวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถูวนในแนวลักษณะนี้นะฮะให้มันเป็นรูปหมุนของ ตัวชุดโรเตอร์นะครับ ถูไปทางที่โรเตอร์มันหมุนนะครับมันหมุนไปทาง มันหมุนไปทางด้านขวาเนาะตรงจุดปลายเนาะ ผมจะถูเนี่ยผมว่าผมโดนด่ายับแน่เลยรอบนี้ รับรองมีช่างก็มาคอมเมนต์ด่ายับ ผมก็ถูนะฮะลักษณะนี้ นะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้เป็นไรนะมันก็ยังโอเคยังใช้ได้ปกติแต่ว่าผมต้องถอดออกมานะครับถอดออกมาเพื่อที่จะทำการ หยอดนะครับ หยอดเติมน้ำมันนะครับหยอดเติมน้ำมันนะครับเพื่อให้อายุการใช้งานนั้นมันใช้ในงานมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีให้เขาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะก็มันไม่ถือขนาดว่าสึกมากแต่ไม่แนะนำให้ทำเหมือนอย่างผมนะครับแต่ เขาขอมานะครับเขาขอมาแล้วต้องการรีบที่จะ ใช้พัดลมนะครับรีบใช้พัดลมผมก็เลยต้อง รีบเร่งเพื่อที่จะทำนะครับผมก็คงจะ ไม่ได้ถอดออกมาอะไรมากมายนะครับก็คงจะทำการเช็ดๆหน่อยๆนะครับ ทำการเช็ดๆมันไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับ มันเหมือนเป็นวิธีที่ลักไก่นะครับแต่ ผมว่าผมโดนด่าแน่เลย ยังไงก็จะด่าผมนะครับเจ้าของเขาขอมานะครับ นะครับ ไม่ใช่ผมทำเองนะเขาขอมานะครับ เขาขอแบบเร่งๆนะฮะเขาจะใช้ของแล้วนะ เขาจะใช้ผ้านะฮะ ยัดเข้าไปหน่อยนะครับ วิธีการลักไก่ไม่แนะนำสำหรับพัดลมที่มีแกนฝืดนะครับถ้าแกนฝืดนี่คือต้อง แกนฝืดบูทสึกเนี่ยต้องดึงออกมานะครับดึงออกมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นการล่นเวลานะครับงานผมเร่งมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาใส่นะครับ พอประมาณนะครับ ใส่เยอะไปมันก็จะ เลอะออกมาด้านนอกนะครับ ผมก็จับยัดใส่ให้นะครับยัดใส่นี่ไปก่อนนะครับก็ต้องใส่ทางนี้ก่อนนะคิดว่านะมันน่าจะง่ายกว่านะครับ ถ้าใส่ฝั่งนู้นก่อนมันจะยากนะครับใส่ข้างหน้าก่อนนะครับสีดำนี้ไหมครับ แล้วก็หันมาให้มันตรงนะครับ หันมาให้มันตรง นะครับหันมามันตรงกับตรงข้อตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฉลาดไหมครับไม่ต้องมาร์คครับ นะครับ เราใส่ถูกต้องนะครับเห็นไหมฮะมาร์คเรามีนะครับ และสิ่งสำคัญเพื่อความไม่ประมาทนะครับ เพื่อความไม่ประมาทเราก็ต้องทำการ ตรวจเช็คโอห์มรวมนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปของค่าความต้านทานนะครับ ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงไปของค่าความต้านทานก็แสดงว่า เราทำเส้นสายไฟขาดนะครับ โอเคครับผมจะทำการ เช็คนะครับ โอห์มรวมนะครับที่เราได้เก็บข้อมูลไปเมื่อกี้นะฮะมันก็จะมีประโยชน์ก็ จะประมาณนี้นะครับว่าจะได้900กว่าโอห์มไหมนะครับ ถ้าได้900กว่าโอห์มแสดงว่าผ่านนะครับการยัดเข้าไปไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ โอเคนะ962นะครับ ไม่เห็นกันนะ 963 นะครับ 963 K โอห์มนะครับโอเค63 64โอเคนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการประกอบนะครับตัวชุดนะครับตัวชุดโรเตอร์นะครับ ตัวชุดโรเตอร์ประกอบเข้าไปใน ตัวชุด หัวกะโหลกอลูมิเนียมของมิตซูนะครับ ก็อาจจะมีพี่ๆบางคนนะครับหรือว่าใครหลายๆคนพอประกอบเข้าไปแล้ว เกิดมีอาการนะครับแกนติดนะครับแกนติดแงกเลยเอ๊ะทำไมตอนก่อนเราจะถอดมาบำรุงทำไมมันยังหมุนลื่นดีเลยพอเราใส่กลับเข้าไปทำไมมัน แกนมันยังติดเคาะเท่าไหร่กันแล้วเคาะ100 ครั้ง10 ครั้ง1,000 ครั้งซ้ายขวา ตามสูตรที่ช่างบอกนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับตัวชุดแกนมิตซูนี่ฮะสาเหตุที่ ใส่เข้าไปแล้วเกิดการฝืนนะครับ เนื่องจากว่าเราวางแหวนนะครับเราวางแหวนผิดนะครับ คือมันจะมีตัวแหวนที่เป็นตัวแหวนที่เป็น แหวน เขาเรียกว่าอะไรนะแหวนสปริงนะครับ แหวนสปริงหรือว่าตัวแหวนที่มันเป็นตัวแหวนที่ใช้สำหรับกดบูทนะครับมันจะมี มันจะเป็นตัวบูทนะครับที่ใช้สำหรับ ตัวบูทที่ใช้สำหรับ กันช่วงรักษาระยะระหว่างโรเตอร์นะครับโรเตอร์กับตรงเขาเรียกว่าตรงชุดบูทนะครับ แล้วเราเอาตัวไอ้แหวนยางเนี่ยแหวนที่มันเป็นยางเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับมาไว้ด้านหน้าด้านนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวที่เป็น แหวนไมล่านะครับเอาไว้ด้านในฝั่งนี้นะครับ พอทีนี้พอเรา หลงลืมหรือว่ากลับระยะแหวนผิดนะครับพอทีนี้พอเราเอากลับมาใส่ปุ๊บนะครับ มันก็จะหมุนติดแงกนะฮะ เอาระยะอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะฮะ สาเหตุที่ทำให้นะครับคนที่ใส่พัดลมนะฮะใส่พัดลมแล้วก็ทำการ เปลี่ยนลูกปืนหรือว่า เปลี่ยนบูทเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดสาเหตุปัญหาเวลาใส่เข้าไปแล้วแกนมันไม่ลื่นอย่างเงี้ย <laughs> ติดแงก เคาะกี่ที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 ก็ไม่หายนะก็คือสาเหตุหนึ่งคือข้อผิดพลาดในตรงนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยประสบพบเจอมานะครับตอนที่ซ่อมพัดลมในรูปลักษณะนี้ใหม่ๆนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะทำการนะครับประกอบ ชุดน็อตเข้าไปตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการนะครับบัดกรีตัวชุด capacitor แล้วก็ประกอบตัว ชุด C ตัวใหม่เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น C 1.5 นะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการประกอบตัวชุดนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ การวางนะครับบางคนอาจจะวางไม่ถูกนะครับเผื่อ บอกวิธีการใส่นะครับน็อตเข้าไปก็ใส่ในแนวลักษณะนี้นะครับ ตั้งตรงชิดกับ ตรงฝาตรงจุดนี้นะครับ บางคนก็อาจจะลืมนะครับในการใส่นะครับ ก็ใส่ในลักษณะนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับ ก็กดลงไปนะครับ ก็นะครับมันจะมีไมล่าตัวหนึ่งนะครับไมล่าตัวหนึ่งนะ ก็ใส่เข้าไปในจุดนี้นะครับ ใส่นี้เข้าไปก่อนนะแล้วก็ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ชุดแหวนรองนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ นี้เข้าไป แล้วกดเข้าไปนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ยังเหลือน็อตที่เป็นตัวน็อตช่วงคอนะ หล่นมาอยู่นี่เลยนะครับ น็อตช่วงคอ ก็ใส่เข้าไปตรงจุดนี้นะครับ คือสิ่งสำคัญก็คือเรื่องความจำนะครับ ความจำนี่การเป็นช่างนี่สำคัญมากเลย นะครับ โอเคนะดึงไม่ออกนะโอเคฮะ เรียบร้อยนะครับน็อตตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยนชุดนะครับ ตัวชุดครอบฝา ฝาตะแกรงนี้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันแตกหักนะครับ ทีนี้นะครับมันเป็น สิ่งที่ต้องบังคับเปลี่ยนนะครับ บังคับเปลี่ยนผมก็เลยต้องทำงาน2ต่อนะครับเนื่องจากว่าตรวจเช็คไม่ละเอียดนะครับพอมาเห็นจุดนี้เสีย นะครับก็รีบร้อนไปถามเกี่ยวกับเรื่องชุดแกนเขาไวจนเกินไปนะครับ ก็เอาไปมาก็เลยต้องเปลี่ยนชุดแกนใหม่ให้เขาเลยนะครับเพราะว่าแกนมันลายนะครับก็ได้เปลี่ยนตัวชุดฝานะครับ ฝา ตัวฝากดใบพัดตัวนี้นะครับ กดใบพัดตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับก็ตัวนี้ก็แน่นแล้วนะไม่ก็แก๊กก็แก๊กมาแต่ก่อนนะฮะ ส่วนไอ้ฝากดตะแกรงไอ้ตัวนี้นะครับตัวชุดครอบหัวกะโหลกตัวนี้นะฮะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ไม่มีสีเทาของมันนะครับเพราะว่า ทางร้านก็บอกว่าถ้าอยากได้สีเทา เขาบอกว่าก็ต้อง รออีกเดือนหนึ่งนะฮะผมบอกโอ้ไม่ได้ครับพี่ต้องรีบใช้ก็เลย พี่เขาเป็นผู้หญิงนะครับผมก็เลยเอาจัดสีชมพูสดใสให้เลยนะครับ นะครับโอเคก็ คิดว่าน่าจะไม่เป็นไรนะครับเขาก็คงจะโอเคนะเพราะว่าอะไหล่มันหาไม่ได้นะมันหายากนะถ้าจะรอสั่งออนไลน์ก็ ไม่ไหวนะครับ ก็โอเคนะฮะทุกอย่างก็ สมบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งตัวชุด ตัวในตัวนี้นะครับ แต่ก่อนตอนที่ว่าเราหมุนตรงนี้ไปจะได้ยินเสียงแก๊กๆหน่อยนึงนะครับ เนื่องจากตรงนี้มันหมดสภาพแล้วมันล่นขยับตัวออกมานะครับ มันขยับตัวออกมา มันก็เลยมาชนกับตัวชุด ก้านใบพัดนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ โอเคนะทุกอย่างตอนนี้ก็เปลี่ยน C นะครับ เปลี่ยน C เปลี่ยนอะไรตัวชุดนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอแต่ประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยว ก็มาทดลองให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลองกันนะครับ ก็สีชมพูสดใสหวานแหววเลยนะครับ แทรกเข้ามานะครับ ทดลองที่ speed นะฮะโอเคนะครับ เสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบนะครับ สายได้ปกตินะครับ speed 2ก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะ speed 3นะครับ ก็คือสายได้ปกตินะ ไม่มีเสียงแก๊กๆนะครับ ก็ดึงปลดล็อกสายได้ปกตินะ ก็พร้อมที่จะส่งงานให้เขาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า ต้นทุนในการซ่อมในครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากฉลากนะครับ เฉพาะตัวนะครับ ชุดฝาครอบ นะครับ ชุดฝาครอบกดตะแกรงนะครับ ของมิตซูรุ่นใหม่นะครับ ก็ 80 บาทนะครับ สีชมพูนี้นะครับ 80 บาทแล้วนะครับ ก็แล้วก็ ตัวชุด ฝา ดันใบพัดนะครับ ตัวชุดฝาดันใบพัดสีดำๆตัวนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ 15 บาทหรือเปล่านะผมก็ลืมดูราคานะฮะน่าจะอยู่ประมาณ 15 บาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยน C ไปตัวละ 20 บาทนะครับ ค่าความเสียหายก็ ตีไปซะ120 บาทนะครับ120 บาทบวกค่าแรงช่างไปก็ บวกค่าแรงช่างไปอีก 80 บาทนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ200ครับ <laughs> ในวันนี้นะครับโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ผมนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ ผมก็ไม่ได้ นะครับ ผมก็แค่คิดแค่ค่าน้ำมันแค่นั้นเองประมาณนี้นะไม่ได้คิดอะไรกับ ค่าแรงช่างที่เขาคิดทั่วไปอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ